สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมสกินฟรีของพี่เอกนะครับ เป็น RVX HRK นะครับผม ไปเราไปคลิกเลย ก็จากคลิปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นกิจกรรมหลักนะครับสำหรับรับสกินใหม่ของพี่เอกนะครับ เป็นของฮีโร่สจวตของ carry เราเองนะครับผมวิธีเล่นง่ายๆเลยก็คือการทอยลูกเต๋านะครับผมเราก็จะเดินตามตารางนะ สามารถรับการทอยครั้งลูกเต๋าได้นะครับ หลายครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นการล็อกอินนะครับผมอันนี้รับไปก่อนจึ๊บนี่ตอนนี้ผมมันมีอยู่4 map เนาะด้านซ้ายจะเป็นรางวัลนะครับผมรางวัลสูงสุดคือสกินถาวรนะครับผมของพี่เอกของเรานะครับผมส่วนมีตรงกลางเป็นการเดินนะ อันนี้อยู่ที่ map ที่3แล้วนะครับ มีอยู่4 map นะครับผมตอนนี้เราก็กดเริ่ม มันจะมีทอยลูกเต๋าตั้งแต่1ถึง6 9นะครับผมทอยไปเรื่อยๆ รางวัลเนี่ยเราจะได้ตาม map นะครับผมก็จะมีรูปแต่ละช่องนะถ้าเราเดินเลยมันก็จะเหมารวมได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีประตูวาร์ปด้วยสำหรับวาร์ปไปช็อตต่อไปไกลๆนะเพื่อเป็นการประหยัดการทอยลูกเต๋านะครับผมแต่เราก็ดวงไม่ค่อยดีซะด้วยสิตอนนี้เราผ่านมาที่3 map แล้วนะครับผม map ที่4ถ้าเดินครบรอบนะครับก็จะสามารถแลกรับสกินถาวรได้นะได้5เลยนะขอเยอะๆเลยจะได้ไป map ปลดล็อก map ใหม่นะครับผมปั๊บผมปั๊บปั๊บปั๊บรอบๆก็จะมีการตกแต่งเป็นรูปของพี่เอกด้วยนะครับผมมีทั้งสถานที่ต่างๆแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีตัวตุ๊กตุ่นน้อยนะเป็นปลากระเป้าน่ารักน่ารักเลยนะครับผมเป็นกระเป๋าเซ็ตของการตกแต่งของน่าจะเป็นสกินนะครับผมเป็นกระเป๋าด้านหลังนะของตัวสกินของพี่เอกนะครับผมอันนี้เป็น map ที่4เรามาครึ่งทางแล้วนะครับผมนี่อีกนิดเดียวก็จะได้สกินถาวรกันแล้วนะครับผมเรามาดูที่รางวัลกันก่อนนะครับผมรางวัลแรกของ map ที่1จะได้เป็นช่อดอกกุหลาบนะครับเป็นเพิ่มค่าความสนิทนะครับผมอันที่2จะเป็นแผนที่ที่2จะเป็นอีโมจิของพี่เอกนะครับเป็นถาวรด้วยนะส่วนอันที่3ก็จะเป็นกรอบรูปพี่เอกนะครับผมส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นสกินนี่เรามาครบแล้วครั้งเดินครั้งสุดท้ายสิ้นสุดแล้วนี่นะเรามากดรับรางวัลกันเลยนะครับผมนี่ปึ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารับไว้ก่อนนะนี่รูปโปรไฟล์พี่เอกนะครับผมนี่อันนี้เป็นกรอบรูปน่ารักน่ารักนะครับผมปึ๊บปั๊บแล้วส่วนสุดท้ายนี่คือรางวัลใหญ่ที่เราต้องการนะครับผมกิจกรรมมีถึงวันที่5นะครับ5ธันวานะหรือวันพ่อนั่นเองนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเข้ามาทอยลูกเต๋ากันได้เพื่อรับสกินถาวรนะครับผมยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวสกินพี่เอกที่หลังนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่นะถ้าใครเจอก็อาจจะเจอผมเล่นดึกๆนะประมาณ5ทุ่มนะครับหลังจากผมว่างเว้นจากการทำงานของผมนะครับวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย